มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้องเคลียร์ของก่อนบอกให้มารอรอบ้าน
บอสปิ๊กครับบอสปิ๊กครับมาคุยหน่อยครับบอสปิ๊ก
มาแล้วเหรอ
พี่เลส
ว่าไงจ๊ะ
เล่นอะไรครับ
เล่นอะไรวะ
เล่นเล่นอะไร
เลขสามสี่ห้า
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหสองเท้าดิ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
ให้เขาใส่ก่อด้วยให้มันใส่ก่อ
ใส่ก่อนดิ
คนเดียวคนเดียว
อ้าวเอาไอ้สัตว์หายเลย
อ้าว
เคลียร์เลย
คน
เอาไม่เก็บใส่บ้านไว้นะไอ้เหี้ยไม่เก็บใส่บ้านไว้ก่อนล่ะ เผื่อโดนปล้น
มึงอะไรมาตีกันเล่นอะไรขนาดนั้น
ไอ้นี่บอกว่า
มาเยอะจังอ่ะ
คุยคุยเลยผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่อง
เก็บเก็บของได้เก็บนะ
เรื่อง
ปล้นได้เดี๋ยวมันสวนกันอ่ะ
เอ็มเอง
สวนกันแล้วมันก็ปล้นกันได้นี่น้องชาย ชุบชับชุบชับชุบชับหมดตัว
ผมมาทวง ห้า เอ็ม ครับ แล้วก็จบจบกันไป
ได้ได้ครับได้เดี๋ยวรอรอคนถือเงินก่อนนะครับ
อ้าวกี่โมงครับว่า
ถ้ารอนี่ต้องเพิ่มนะถ้ารอต้องเพิ่มนะ
ผมอยู่สอง เอ็ม
เอาร้านสิไม่มีใครมาหรอ
รวมรวมกันก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเบิกกับ
มัน มันไม่มีใครเข้าเลยครับผมผมพูดจริง
นี่สองคนมีเท่าไหร่ครับ
รวมกันร้านคาสิโนดิ
ไอ้ห้า เอ็ม
สองคนนี่มีเท่าไหร่ครับ
ที่ใครเอาไปนะครับ
บอกมันถ้าไม่มีเอาเอารถมาตึง
ใครใครเอาไป
โหลโหลร้านสิบมาหน่อยมันเยอะเขาตอนนั้นคนอยู่เยอะ
เยอะร้านคาสิโนมันเยอะร้านสิบไม่มีคนงาน
บอกเขายังไม่เอาคืนใช่ไหมครับ
ใช่เขาบอกว่าให้ผมฝากไว้ ห้า เอ็ม ครับ
ทีนึงเร็วเร็วเร็ว
ถ้าเกิดว่าตีตีแล้วเขาจะให้
เป็นร้อย
บอกว่าปล่อยไปก่อนร้าน
ปล่อยไปก่อนมึงได้ยินกูไหมเนี่ยร้านเนี่ย
ได้ยินพี่เลสพูดเปล่าเมื่อกี้
เลย
รอรอคุยกับหัวหน้าแก๊งผมไหม
ไม่รอครับผมเอาตอนเนี้ยครับผมเขาบอกเขาบอกไว้แล้วครับเพราะว่าแก๊งก็ต้องรับผิดชอบ
เวลาพวกผมมีค่าครับ
โหลมีใครมีเงิน ห้า เอ็ม ไหมเพื่อนยืมก่อนได้ไหมเดี๋ยวตาช็อปมาให้คืน
เป็นไม่ได้เหรอ
พี่เลขอะไร
เงินแม้แต่กระทั่ง ห้า เอ็ม เลย
พี่ใจครับแต่ว่าคนถือมันไม่ไม่อยู่
สามสี่ห้า
ตอนเรียกรีบจัดอะจะเอาให้ได้อะพอตอนจะคืนลีลาเหลือเกิน
พูดช้าพูดพูดพูดดีอะไม่เหมือนตอนนั้นเลยอะ
ไม่ไม่เหมือนแซมบ้านี่หว่า
เออพี่พี่มีไหม
ไม่ต่อมีไม้แล้วหรอ
พี่มีพี่มีสองจุดห้าไหม
ไอ้ฟ้าลงมาเลย
สามสี่ห้า
ของจริงอ่ะ
ใช่
สามสี่ห้าถูกป่ะพี่เลส
ถูกเว้ย
มาดูเข่าได้ไหมแล้วก็เยี่ยวเลยมัน
เดี๋ยวซับมาให้เอา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อย่าทำ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
เอาเอาแม่คุกเข่ารอไหมระหว่างยังไม่โอนเงินไอ้เหี้ยมันให้พี่คุกเข่าแล้วนะ
เนี่ยนะพี่ไอไอดีอะไรครับ
สามสี่ห้าครับสามสี่ห้าใช่พี่เลส สามสี่ห้า
โอเคครับ
เฮ้ย
โอเคครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
คุกเข่าครับ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งไป เรื่องนี้ถือว่าเรื่อง ห้า เอ็ม ครับ ถือว่าจบกันครับ แต่ว่า ตอนนั้นผมต่ำกว่า คุณบอกให้ฝาก ห้า เอ็ม อะตอนนี้ผมสูงกว่าแล้ว ผมเอามาหน่อย ห้า เอ็ม สาม สี่ ห้ากระเป๋าเดิมครับ
โอ้โห
โอ้ยเย็ดเย็ด
จี๊ด
มันยังไม่มีอะครับตอนเนี้ยผมก็รวมกับเพื่อนอยู่เมื่อกี้พี่ก็น่าจะเห็น
ไม่
รวมอีกดิรวมอีก
ก็ต้องรวมอีกรอบอะครับ เห็นเมื่อกี้บอกว่ามีครับ มีก็น่าจะมีเยอะกว่านั้นอะ รวมใหม่ครับ
เดือดจังวะ
เอาแม็กลาเรนมาดิ
เดี๋ยวมาให้อีกสักแป๊บหนึ่งได้ไหมรอคนมาก่อน
ตอนนั้นก็จะเอาเลยไม่ใช่เหรอ
ทำอะไร
เอาตอนนี้เลยครับ
พี่เลนไอเดียอะไรพี่
ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันรวมครับสิบคนน่าจะได้อยู่ครับห้า
สามสี่ห้า
แกงคงไม่โจรขนาดนั้นมั้งตกต่ำเกิน ตกต่ำเกิน
โอ้โหไอ้เหี้ยปีกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปีกไอ้ควาย
บอกแล้วเวลากด
สีขาวนะเว้ย สีขาวนะเว้ย สีขาวนะเว้ย
แพรรี่เดียวตังค์ห้าเอ็มไม่มีเลย
อี ไอ้เหี้ยปีกเวลาแม่งได้ได้ทีแม่งเอาใหญ่เลยไอ้เหี้ยปีก ไอ้ควายปีก ใครตายไป
ต่อยสัตว์ เป๋อะ
ใต้ได้เดี๋ยวคนเดียว
เฮ้ย
เป็นเงิน ห้า เอ็ม เองนานไปเปล่าไอ้น้อง
จริงปิกน้อง ตอนเขาเรียกเรานี่เขาจะเอาให้ได้อะตอนนั้นอะ
น้องชายเร่งเร่งเขาให้หน่อยก็ได้ไหม
กูนึกกูนึกว่าไป สิบ เอ็ม ไอ้เหี้ย
ได้ไหมครับสามสี่ห้ากระเป๋าเดิมเลย
ไม่น่าได้
อ้าว
ไม่น่าได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
มันไม่ได้
เออ
ทำไมไม่ได้ครับ
ตอนเรียก
ไม่มีจริงหรือเปล่าครับ ตรงนี้ไงสองคนเนี่ย
จริงครับจริง
เอารถมาเต็งอ่ะเอารถมาตึง
ไม่ยืนยืนอยู่นี่สองคนไม่ใช่เหรอครับ
ครับผม
เมื่อกี้ไม่ได้ยืมคนนี้เลยนี่ เห็นพูดในวอล น่าจะอยู่ไกลกัน
ต้องรถมาค้ำไหมครับ รถมาค้
เออรถมาตึงอ่ะ
ำขับรถเท่จัดเลยนะแต่ละคันมีมีมาดจัดเลย
เงินมาเอารถไป
ตอนตอนนั้นตอนนั้นเหมือนกับว่าของคุณก็ไม่ได้รอผมนี่
จริงเอาเลยด้วยให้บีมคุกเข่าด้วยกูไม่ยอมเพื่อนกูคุกเข่าย่อใส่เพื่อนกูอีก
เดี๋ยว
เห็นเพื่อนกูเป็นส้วมเหรอ
ผมเอาตอนเนี้ยครับไหนๆก็คุยกันแล้วเนี่ยได้จังหวะคุยกันแล้วผมเอาเลยตอนเนี้ย
ไอเยโอจีก็คอยเสิร์ฟเยอะเลย
เหมือนเดิมครับหายืมหาอะไรใครเหมือนเดิมครับ
ตามตามตามให้หน่อย
ก็ไปตามมาดิพวกขยะเดินยังเซ
ไอเปาวันนั้นวันนั้นอย่างนี้เลยในหลังแลนขาวมีใครเอากับมีใครอยากตีกับผมปะไอตีใหญ่อะไอตีอะ
ไม่ต้องไปไหนนะมึงอยู่นี่นะมึงอยู่นี่นะมึงอยู่นี่นะมึงไม่ต้องไปไหน
ไปนั่งรอในบ้านว่าเอาไว้ล็อกแม่งอะ
ให้รอเฉยมันง่ายไปหรือเปล่ามีอะไรมาค้ำประกันหรือเปล่า
เก่งเลย อะไร
อุ้ยขับรถแรงๆตั้งเยอะนี่ขับแม็กซ์เล่นตัวทองนี่อืมคุกเข่าไว้ใครก็ทำได้ของมีค่าดีกว่า
แต่ตอนเล่น story เขาบอก
มาค้ำประกันไว้ก่อน
เขาบอกแกง HOPE จนนะ
บิด
เคเค
ของมาค้ำประกันก่อนดีกว่ามาเดี๋ยวเรื่องระยะเวลาเขาว่ากันดีกว่ามาง่าย
ๆแพ้แพ้รี่เดียวคืองอมเลยครับ
นี่คือไม่ไม่มีตังค์เลยใช่ไหมครับสองคนที่อยู่ตรงนี้
ไม่มีใครอยู่นี่ครับ
ถ่ายหน้าบัญชีให้ดูหน่อยได้ไหมครับเบอร์หกห้าตัว
ไอ้น้องเอาสองคนเลยนะไอ้เหี้ยนั่นด้วย
อีกคนนึงด้วยครับอีกคนไปไหนแล้วอ่ะ
เลสเลส
ไม่ไม่ไม่
เลส
เอสเอสมาดักคี
ฮะ
เลสตรงตรงตรงนี้ frame มึงเท่าไหร่อ่ะ frame drop ปะ
ร้อยสิบเอง
หันไปทางนั้นนะนะ
ใช่ร้อยสิบ
โอเคโอเคโอเคแต่มึงเอามันแบบอย่างนี้เลยนะเพื่อน
ผมก็กลัวเงินคืนมันเอากูไป ห้า เอ็ม
มึงไม่กล้ามึงไม่สงสารเฮียตีเลยเหรอ
เอ้าก็ที่กูกูโดนกดใครสงสารกูไม่ได้อะ
ไม่สงสารเฮียตีหรือเขาน่าจะโหเขางอมอ่ะมึงไปทำแก๊งเขา
พี่บอลแต่ว่าเขาตอน
ก็ที่เขากดกู
ตอนที่มันกดผมอ่ะมันให้บีมคุกเข่าให้เลยนะแล้วมันเยี่ยวใส่บีมด้วยนะทำไมพวกผมต้องยอมอ่ะ
ไล่บีมกินบ้า
เค็มอ่ะบอกเลยเค็มอ่ะตอนนั้นอ่ะเต็มปากอ่ะ
เฮ้ยไอ้เบิร์ด
อุ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงไม่มีอะไรตอนนั้นกูสาดไปเลียเขามาหาให้มาอีกเอามาอีกเอาอีก
ไอ้บีมบีมตอนตอนเราต่ำเขาบังคับเราฝากเงินไว้เฮีย
มันเอาพังมันเอาเราพัง
ตอนเราสูงบ้างแม่งไม่ฝากว่ะ
เออมึงมึงฝากดีมึงสูงกว่ากูมึงค่อยมาถอน
ไม่น่ามี
แล้วแล้วไอ้ตีอยู่ไหมเนี่ยไอ้ตีอะ
เดี๋ยวก็มาครับ
โอ้ยถ้างั้นงั้นมึงยืนรอจังหวะมันจะมางั้นอะ
ได้
ไอ้ตีไอ้ตีอะมันให้กูคุกเข่ากูจำได้
เรียก มีมีคนในวอลเท่าไหร่เรียกมาให้หมดเลยตรงเนี้ยช่วยหน่อยครับ
มึงซวยว่ะมึงเล่นกับแรงแค้นว่ะไอ้เบิร์ดเดย์มึงซวยว่ะเล่นกับแรงแค้นว่ะ
อันนี้มึงไม่ได้ซวยธรรมดานะตอนนี้
กูมึงกดใครก็ได้แต่มึงกดโฮปมึงซวยว่ะมึงโดนแรงแค้นดิโอ้ยเฮ้ย
ตัวอย่างมีให้เห็นใช่ไหมปิ๊ก
ผมไม่ผมแม่งเกินแรงแค้นนี่เกินไป
เฮ้ย
เออพูดอะไรว่าตัวอย่างมีเห็น
ไม่ไม่พี่แค่ถามว่ามีตัวอย่างให้เห็นใช่ไหมปิ๊ก
เป็นอะไรกันวะ
ไม่ไม่ถามเมื่อกี้นะผมจะทำสัญญาแลกตัวป่ะเอาไอโมจิไปเอา
อีกคนมาพอดีเลยพูดถึง
อ่ะ
เออ
สัญญาแรก
นี่ดีนี่ดีนี่ดี
ไม่เอาก็ได้ให้
ธนาคารให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
แลกตัวเอาไอโมจิไป
ขอเต็มๆนะครับ
เออไว้ก่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยบิลลี่ป่ะเนี่ย
เออ
MKK
ไม่ใช่อ๋อไอ้เหี้ยบิลลี่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
คุณเบิร์ดเดย์ครับให้ให้น้องถ่ายให้หน่อยครับ แล้วก็ให้ถ่าย
ใช่ใช่
ตัว
ใช่ถ่ายให้ดูถ่ายให้ดูเลย
ขอบัญชีเต็มๆนะครับ
ขอชื่อด้วยขอขอรายชื่อด้วย ขอชื่อด้วย เอาเอาหมดเอาเม็ดเอาทุกเม็ดเก็บเก็บทุกเม็ดเก็บทุกเม็ด
ไม่ใช่โกแก่แต่กูเอาทุกเม็ด
เย้
คือแค่โกแก่
ผมบ้าไปเพื่อนบ้าไป
ไอ้โก
แต่แก๊งเหี้ยนี่แม่งเก่งจากของงานร้านนะเหี้ยแก๊ง
ถ่ายให้หน่อยได้ไหมครับ
แก๊งกากเนี่ย
จริงหรือ
โอ้ยใจเย็นปิ๊กน้องชาย
เบิร์ดเดย์ครับ
ติดทีมหรือ
ให้แม่งพูดต่อหน้าดิ
มันอยู่เนี่ยพี่มันอยู่เนี่ยมันเหม่อเลยเนี่ยพี่เอาไอ้เบิร์ดเดย์ตัวนี้ไอ้เบิร์ดเดย์ตัวนี้
จะหนีเหรอครับ อันนี้
อ้าวอ้าวอ้าว
ทรงหนีนะทรงหนีนะทรงเหลี่ยมทรงกดถอนเงินบัตรไอ้นี่ เอ ที เอ็ม นะ
ปรากฏวอลแล้วไอ้สัตว์เมาแม่ง
ทรงหมอทรงหมอ
บิดแล้วรวย
มาดิ
รวยแล้วมึง
แก๊งไม่มาเอ้ยพวกเราขึ้นรถดิเตรียมเตรียมไอ้สัตว์เตรียมหน่อยเตรียมหน่อย
สิบล้านสิบล้านเฮ้ยมันใส่โบเนกพี่บีม
ใส่โบเด็กยา
ผมไม่ไปไหนแล้วครับ
ไอ้นี่ไงบีมเนี่ยมันก็มาบ้านแล้วพาเข้าห้องเดียวกับไอ้ตีเลย
ไม่แต่
ไปเวทห้อง
เดินด้วยแรงแขนจริงๆนะโฮปมันเดินด้วยแรงแขนนายเบิร์ดเดย์มึงสวยนี่
ตู้กระจก
เข้าใจผมเข้าใจ
กูบอกแล้วตอนสูงอย่าไปกดเขาไปเยอะกูเตือนแล้วแม่งเอ้ยสวยว่ะสวยปะเนี่ยเอาดีมึงสวยไหมเนี่ยเบิร์ดเดย์คนออกเยอะปะ
เยอะ
เรียไอเรียไอฟาเตสกลับมาดิไอฟาเตสอ่ะมันน่าจะเก่งนะไอ้นั่นอ่ะเรียมันกลับมาดียังไม่ได้กระทืบมันเลยตอนนั้นมันมันออกตอนโฮปมาพอดีเลยอ่ะ ไอ้ฟาเตสอะไอ้ฟาเตสอะโหดโหดอะโหดโหดหน่อยอะไอ้นั่นอะเลียเลียมันกลับมาดิ จะเอาเซตไหนกลับมาอีกกันเนี่ยเอาเซตไหนกลับมานี่แพ้โฮปรอบนี้
ไอ้เจนที่เท่าไหร่เจนที่ห้าไปเนี่ยไอ้น้อง
เจนมึงเอาเจนไอ้นั่นก็ได้เดินยังเซอะไอ้ที่บอกชนะเดิมพันแต่ไม่เคยชนะ story อะเอาเอามาก็ได้ เห็นแอคก็อยู่ชนะเดิมพันอะไรมาดิ story จริงเอ้ย
ด่าเดิมพันเฉยเลย
เดิมพันไม่มีหรอก
ก็เห็นชอบแอคอะเดินยังเซอะไรกูเห็นนี่
เซไปไหนแล้วก็ไม่รู้เซไปแล้วไอ้เหี้ยเซไปแล้ว
เซเซมากุเตะ
โดนเดินยังเซเดินยังเซแม่งโดนพังเลยว่ะ เฮียกูเห็นชอบแอคนามสกุลจังเลยเออเปล่าวะ
ไม่ไม่มีครับพี่ใคร
กูกูอะไรเดินยังเซอะไรผู้ไม่แพ้อะไรเบียว โดนของจริงดิมึงจอดจอด ไม่มึงเดินยังเซมึงโดนลี่เดียวมึงจอดเลยเหรอมึงไม่เซต่อ
เซมากุเตะไงเพื่อน
เฮียเดินยังเซแม่งล้มเลยเฮียไม่เซ โดนทีล้มเลย
หลุดเม็ดไปเลยหลุดเม็ดออกไปเลย
เมื่อวานไอ้เฮียเปาโลโดนโดนด่าลืมวันนี้ไอ้เบิร์ดเดย์โดนพรุ่งนี้ใครโดนนี่ เนี่ยกฎข้อที่หนึ่งการเป็นใหญ่ห้ามล้มเพราะเวลาล้มอ่ะแรงแค้นอ่ะมันจะมาหามึงนี่แหละจำไว้ เป็นไงล่ะมึงโดนแรงแค้น
เวลาเวลาล้มตัวมันหนักไปดิ
เอาพี่บอลเอาเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จบแล้วจบแล้ว
โอ้กูโดนหักหน้าว่ะเป็นเป็นแค่เอส
เขาเขาเป็นเอสมาจาก
คีมีฮอกเดี๋ยวกูฟันเลยแหละ
โอ้ยไอดีเจ็ดเทพ
ฮัลโหลบัดเดเอาไงเนี่ย ต่อไหมอะ
บอกว่ารอตาช็อปมาเนี่ย
รอใครนะ
รอตาช็อป
แม่งจะมาไม่รู้ตายหายไหนแล้ว
ตอนมันเรียกพวกกูนะพวกกูรีบไปเลยทีมึงอ่ะโอ้กว่าจะมากูนึกว่าแต่ดารา
พี่ผมก็มานี่ไง
กว่าจะมา
ผมก็ไว้หน้าอยู่
ดาราไปดาราไป
พามันไปตักเอก่อน
เออ
แม่ตอนตอนมันเรียกพวกเราแม่งขับรถมาตามได้บอกโฮปมาหน่อยครับโฮปมาหน่อยครับอะไอ้เหี้ยพอกูโพสทวิตเรียกปุ๊บไปสักสิบนาทีกว่าจะเสด็จมาไม่รู้กูพรมแดงมาหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เออเสด็จเหรอ แม่งเดี๋ยวมึงมึงหมดเสด็จเดี๋ยวมึงเจอเพื่อนกูมึงสะดุ้งเดี๋ยว มึงดุ้งเฮี้ยแน่แหละมึงเจอเพื่อนกูมึงดุ้งเฮี้ยแน่แหละ
ปิ๊ก
อีกแล้ว
พี่ครับ
เขาบอกว่าอะไรนะเขาหาเงินยืมไม่ได้ใช่ปะ เบิร์ดเดย์
ปล่อยกูดิ
อยากอยากจะบอกว่าน้องคุณข้างหลังมีเงิน สิบเอ็ด เอ็ม ครับ
โอ้โห
อย่างนี้
โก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 เอามาหมดเลยเอามาหมดเลยเอาหมดเลยเอาหมดเลย
อย่างอย่างนี้ก็คดีพลิก
โกหกเดี๋ยวไปสภากันหน่อยดีกว่าไป
โอ้ดิ้งเงียดดิ้งเงียด
ได้ได้
เอาหมดเลยโกหกโกหกหมดเลย
โอ้ดุ้งเงียดเลย
โอเค
ไป
รับใช่ไหมครับ
ไปสภาคนเดียวพอไปแจ้งปลดโปรเทคกันพอที่เหลือให้ไป
ไปปลดโปรเทคไปไปปลดโปรเทค
ดุ้งเงียดดุ้งเงียด
กูจะกระทืบพวกมึงได้สบายใจไอ้น้องไป
ได้เพราะว่า
โอ้
ถ้าปลดโปรเทคแล้วจะแทงจะอะไรก็ได้หมดเนี่ย
โอ้ดุ้งเงียดดุ้งเงียดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากูไปด้วยเอากูไปด้วยจะไปไหน
เฮ้ยพี่พี่พี่
ไอ้เหี้ยวิญญาณตามติดว่ะ
แล้วใครให้เฮียโง่ต้องขึ้นไปกับเขาแล้วก็โดนสั่งบ้านฟรีดิไอ้เฮีย
ไปเล่นไอ้นี่
เฮียพี่ขี้เกียจขับรถจัดเลยไปนั่งรถกับเขาอะ
เล่นไอ้ดอกก่อนหนอ
ไปไดมอนด์เลย
ไปดอก
แล้วไอ้บีมอะ
เฮียบีแม่งเอาฮาจัดอะ
หวยนั่งรถไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนกูไปด้วย
แล้วมัน
ไปไหนกูไปด้วย
ว่าเดี๋ยวไอ้บีมโดนลุมกระทืบจริงนะกูบอกไว้ก่อนเลย